คุณคะ เงินคุณตกอะค่ะ นี่เงินคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เงินผมมีห้าพันนี่ ทำไมตอนนี้เงินผมมีแค่สามพัน คุณเอาเงินผมไปสองพันใช่ไหม
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้เอาไปค่ะ ฉันเห็นเงินคุณตก ฉันหยิบแล้วก็รีบคืนคุณเลยค่ะ
นี่คุณตรงนี้มีแค่คุณกับผมสองคนถ้าคุณไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไปตอนนี้เงินผมหายไปสองพันเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ผมไม่รู้ คุณต้องคืนเงินผมมาสองพันไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจจับคุณ
คุณคะ คุณอย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะคะ คือ ฉันไม่ได้เอาเงินคุณไปจริงๆค่ะ แล้วฉันก็ไม่มีเงินคืนคุณด้วยอ่ะ ฉันตกงานอยู่อะค่ะ
ก็ได้ ผมไม่แจ้งตำรวจจับคุณก็ได้ แต่คุณต้องไปทำงานใช้หนี้ คุณเอาเงินผมไปสองพัน คุณต้องไปทำงานที่ร้านผมสี่วันและหลังจากนั้นถือว่าเราหายกัน
แต่ฉันไม่ได้เอาเงินคุณไปจริงๆนะคะ
ผมไม่รู้เงินผมหายสองพัน คุณเลือกเอา ว่าคุณจะไปทำงานใช้หนี้หรือว่าจะให้ผมเรียกตำรวจมาจับคุณ
ฉันยอมทำงานใช้หนี้คุณก็ได้ค่ะ
ก็แค่นี้ พูดกันดีๆพูดกันง่ายๆแค่นี้ก็จบแล้วไป ไป อ่ะเข้ามา คอม
ครับคุณโอ๊ต
เดี๋ยวน้องคนนี้เขาจะมาทำงานเราสี่วัน
ทำไมต้องสี่วันด้วยล่ะครับ
นี่ จะอยากรู้เลยนักหนาอยากรู้ทุกเรื่อง ฝากแค่สอนงานน้องเขาด้วยแล้วกัน
ครับ
ชื่ออะไรอะเราอะ
ฉันชื่อดาวค่ะ
ดาวเดี๋ยวตามผมไปนะ
พี่โอ๊ต เป็นอะไรยืนยิ้มอยู่คนเดียว
ไม่มีอะไร
แล้วผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะ
พนักงานใหม่
พนักงานใหม่ แต่ร้านเราไม่ได้ขาดพนักงานนี่ พี่คิดยังไงเนี่ย ถึงรับผู้หญิงคนนั้นเข้ามาทำงาน
ดาว บัตรประชาชนอะ พกติดตัวไหม
ค่ะ
ขอหน่อย ผมขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดคุณหนีไปทำไงเงินต้องสองพันนะคุณ เอามา บัตรประชาชนคุณเนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อน ครบสี่วันเมื่อไหร่ผมจะคืนให้ ไม่ได้หรอกหน้าตายิ่งไม่น่าไว้ใจอยู่ เดี๋ยวก็หายไปเงินตั้งสองพันเชียว นี่ ตัว ไม่เรียบร้อย แขนมา หัน เป็นเด็กเสิร์ฟร้านฉันน่ะ ต้องแต่งตัวให้มันดีๆอ๋อ แล้วพรุ่งนี้ ช่วยแต่งตัวให้เหมือนเด็กเสิร์ฟในร้านฉันหน่อยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดี เพราะเธอต้องทำงานที่นี่อีกสี่วัน จำไว้
อยู่เยอะอยู่ครับน่าจะพอรายการพวกนี้ครับ
เออคอม
ครับ
ดาวทำงานเป็นไงบ้าง
ขยันดีครับคุณโอ๊ตเรียนรู้งานได้ไว ทำงานเก่งพูดจาดีบริการลูกค้าดีมากครับ
อืม
เอ่อถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับคุณโอ๊ตคุณอา
แหม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะคะพี่ชาย ชอบเขาใช่ไหมล่ะ
อะไร ชอบอะไรใครชอบใคร ไม่ได้ชอบ พูดจามั่วเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ย
ชอบเขาแต่ทำทรงเป็นเก๊ก เพราะแบบนี้ไง ถึงไม่มีเมียกับเขาสักทีอ่ะ ระวังเฮ้อะ ระวังจะขึ้นคานจนแก่ตุย
คุณนาคะ
ดาว นั่งก่อนสิ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือฉันจะถามคุณนาว่าวันนี้ฉันทำงานใช้หนี้ให้คุณโอ๊ตครบสี่วันแล้วอะค่ะ พรุ่งนี้ฉันไม่ต้องมาทำงานแล้วใช่ไหมคะ
สี่วันแล้วเหรอ ไวเหมือนกันเนาะ แต่ฉันว่าเธอคงต้องทำงานที่นี่เหมือนเดิม
หมายความว่าไงอะคะ ฉันก็ทำงานใช้หนี้จนครบแล้วนะคะ
เธอมีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ ที่ผ่านมาฉันทำแต่งานมาตลอด เพราะว่าฉันต้องดูแลแม่ที่ป่วยอยู่อะค่ะ ฉันไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแฟนหรอก ฉันอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆมากกว่าค่ะ เออ คุณอาคะ ตกลงพรุ่งนี้ฉันไม่ต้องมาทำงานแล้วใช่ไหมคะ คือฉันจะได้หางานใหม่อะค่ะ
พี่โอ๊ตพี่ชายฉันเนี่ยคงไม่ยอมให้เธอไปไหนหรอก
หมายความว่าไงอะคะ ฉันก็ทำงานใช้หนี้จนครบแล้วนะคะ ทำไมพี่ชายคุณถึงไม่ยอมปล่อยให้ฉันไปไหนคะ
ก็เพราะพี่ชายฉันชอบเธอไง
ชอบฉัน
ใช่ ที่พี่ชายฉันพาเธอมาทำงานที่นี่เนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะว่าอยากให้เธอมาทำงานใช้หนี้ แต่พี่ชายฉันเขาอยากให้เธอมาทำงานที่นี่มากกว่า แล้ววันนั้นเงินพี่ชายฉันก็ไม่ได้หายหรอก แต่มันเป็นแผนของเขาที่จะพาเธอมาทำงานที่นี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะ
พนักงานใหม่
พนักงานใหม่ แต่ร้านเราไม่ได้ขาดพนักงานนี่ พี่คิดยังไงเนี่ย ถึงรับผู้หญิงคนนั้นเข้ามาทำงาน พี่โอ๊ต แล้วตกลงพี่จะบอกฉันได้หรือยังว่าทำไมพี่ถึงรับผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงาน
คือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้
แม่คะ แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะคะ หนูกำลังหางานใหม่อยู่ค่ะ แม่อย่าดื้อสิแม่ต้องไปหาหมอแม่ต้องหายนะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังไงหนูก็ต้องดูแลแม่ให้ได้ งั้นแค่นี้ก่อนนะแม่หนูจะไปสัมภาษณ์งานต่อ แม่ดูแลตัวเองดีๆนะคะ หนูรักแม่นะ
สัมภาษณ์งานเหรอ
คุณคะ เงินคุณตกอะค่ะ
พี่ชายฉันเขาเป็นคนรักครอบครัว รักพ่อรักแม่ เขาถึงชอบเธอไงเพราะเห็นว่าเธอเป็นลูกกตัญญู
ฉันเข้าใจแล้วค่ะพี่ชายคุณนานี่แผนสูงมากเลยนะคะ แล้วที่คุณนาบอกว่าพี่ชายคุณนาจะไม่ยอมปล่อยให้ฉันไปไหน หมายความว่าไงอะคะ
ไม่รู้สิ ถ้าเธอเจอพี่โอ๊ตเธอค่อยไปถามเขาเองแล้วกัน
คุณคะ วันนี้ฉันทำงานครบสี่วันแล้วพรุ่งนี้ฉันไม่มาแล้วนะคะ
ครบสี่วันแล้วเหรอ ไม่ไม่ได้เธอเธอต้องมาทำงานเหมือนเดิมนี่
ทำไมล่ะคะก็ในเมื่อฉันทำงานครบสี่วันแล้วอะพรุ่งนี้ฉันจะต้องมาอีกทำไมล่ะคะ
เออ คือ
ไงคะ ตอบไม่ได้เลยเหรอคะพ่อคนแผนสูง นี่ฉันรู้หมดแล้วนะที่คุณวางแผนให้ฉันมาทำงานที่นี่อะ ไม่ต้องงงหรอกค่ะ คุณนาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว คุณนาบอกว่าคุณชอบฉัน คุณชอบฉันจริงเหรอคะ
เออเออ คือผม เอออืมแบบแบบผม <laughs> แบบ
โอ้ยพี่โอ๊ต ชอบเขาก็บอกเขาไปตรงๆสิอ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละชาติเนี้ยจะได้เมียไหมฮะ
เออ เออ ฉันชอบเธอ
คุณบอกว่าคุณชอบฉัน ทั้งๆที่ฉันเป็นแค่คนธรรมดาเนี่ยนะ นี่คุณชอบฉันตรงไหนเหรอ
ผมก็ชอบคุณทุกตรงนั่นแหละ คุณเป็นคน ทำงานเก่ง ตั้งใจทำงาน เรียนรู้ไว แล้วก็ คุณ <laughs> เป็นคนกตัญญูกับพ่อแม่ แล้วอีกอย่างคือ คุณก็เป็นคน <laughs> คุณเป็นคนน่ารักอะ <laughs> คือ ตอนเนี้ยผม กำลังจะเปิดสาขาใหม่ ผมก็เลยอยากให้คุณเนี่ยไป ดูแลสาขาใหม่ให้ผม ส่วนเรื่องแม่คุณเนี่ย ผมจะช่วยดูแลแม่คุณเอง แม่คุณก็เหมือนแม่ผมแหละ คือ ผม ผมอยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมอะ ผม อยากให้คุณมาเติมเต็มให้ผม เป็น เป็นแฟนกันนะ
ก็ได้ค่ะ
พี่โอ๊ต ฉันดีใจด้วยนะ
น่ารักดีนัก รักซะเลย คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ย่อมพบเจอแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีชีวิตที่สดใสและก้าวไกล อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา เพราะความกตัญญู นำพาแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้ ลูกกับเมียได้นำไข่ใบใหญ่มาถวาย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยรับ แล้วก็ ช่วยดลบันดาลให้ลูกกับเมีย มีกินมีใช้ได้ลืมตาอ้าปากสักทีนะครับ สาธุ
เอาละ ข้าจะประทานพรให้แก่ท่านทั้งสอง แต่ท่านทั้งสอง ต้องสัญญากับข้าอย่างหนึ่ง ท่านทั้งสอง ต้องนำสิ่งที่ข้าให้ไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อ
เอ่อเอ่อได้ครับได้ครับ ผมผมสัญญาครับ
ฉันก็สัญญาค่ะ
เอาละ เดี๋ยวท่านทั้งสอง ก้าวขาไปหนึ่งก้าว แล้วก็ขุดดู มันจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาลอยู่ในนั้น
ขอบขอบคุณครับ สาธุ หุย หายไปแล้ว
ขุดขุดขุดดินก่อน
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่ง
หนึ่ง ตรงนี้แหละฉันว่าตรงนี้แหละ ขุดเลยพี่ขุด เฮ้ย เร็วๆสิพี่
อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย
พี่เจอแล้วพี่ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ทองแอมทอง
โอ้โหพี่ทองเยอะขนาดเนี้ยเราจะเป็นเศรษฐีแล้วใช่ไหมพี่เฮ้ยโอ้
ใช่ใช่โอ้
โห โอ้
เอ้ยเอ้ยแปมแต่เราแต่เราต้องเอาไปแจกจ่ายให้คนอื่นอย่างที่เราสัญญากับท่านไว้นะ
พี่เพชร เรามีเงินมากมายขนาดนี้อยู่ในมือแล้วอ่ะเราจะเอาไปให้คนอื่นทำไม เฮ้ยฉันไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ
แต่แต่เรา แต่เรารับปากท่านไว้แล้วไงแปม
โอ้พี่เพชรนี่พี่โง่ปะเนี่ยของมีค่าอยู่ในมือแท้ๆอ่ะจะเอาไปให้คนอื่นทำไม ฉันไม่ให้อ่ะ
แต่ แต่เรารับปากท่านไว้แล้วนะแปม
ไม่ งั้นเรามาแบ่งกันส่วนของพี่อ่ะพี่จะเอาไปให้ใครอ่ะก็เชิญแต่ของฉันอ่ะฉันไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ ไม่
แปม
เฮ้ย เรามาแบ่งกันไง ทำไมฉันถึงได้มีผัวโง่อะไรขนาดนี้เนี่ย นี่พี่เพชร ต่อไปนี้อ่ะเราเลิกกันพี่ก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
แปม นี่แปมเห็นเงินทองพวกนี้มัน มีค่ากว่าพี่งั้นเหรอ ถ้ามันถึงขั้นทำให้แปม พูดคำว่าเลิกกับพี่ได้ ก็ได้ งั้นพี่ก็จะไม่ล้างแปมไว้ งั้นเราเลิกกัน กินให้อิ่มนะครับทุกคน ถ้าเกิดยังไม่อิ่มอ่ะบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมเติมให้
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะเฮีย
ทานเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ผมว่า เรามาชนแก้วกันดีกว่านะครับ
ฉันให้ทั้งหมดนี้ แต่ แลกกับ นายต้องทำให้ฉันมีความสุขที่สุด
เย็นตาโฟสำหรับคนสวย ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เอ่อ มาทานก๋วยเตี๋ยวทุกวันแบบนี้ ไม่เบื่อแย่เหรอครับ
ทำไมอะคะ คุณไม่อยากเลี้ยงฉันแล้วเหรอ
อ๋ออ๋อเปล่าครับเปล่าเปล่าคือ ถ้าสำหรับคุณแล้วอะ ผมทำให้ทานตลอดชีวิตก็ได้ครับ
นี่ คุณจะจีบฉันเหรอคะ
โอ้ แล้ว ถ้าผมจะจีบอะ คุณจะยอมเป็นแฟนผมไหมครับ
คือ ฉันเป็นแค่ผู้หญิงบ้านๆนะคะ ฉันไม่ได้สวยหรือว่าร่ำรวยอะไรอะ
ผมเอง ก็ชอบผู้หญิงบ้านๆนี่แหละครับ ผมไม่ได้ชอบคนรวย ผมแค่ ต้องการคนที่จริงใจอะครับ งั้น ทานให้อร่อยครับไม่กลัวละ
ชนแก้วกันดีกว่านะครับ ให้หมดเลยสิครับ เยี่ยมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ว้าว ตื่นแล้วเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เงินเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ครับ ผมหมายถึงเรื่องที่คุณยอมยกบ้านแล้วก็ทรัพย์สินของคุณทั้งหมดให้กับผมนะครับ
อะไรนะ บ้าน ทรัพย์สิน
นี่ไงครับหลักฐาน ชัดไหมครับ
ไม่มีทางอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ฉันจะไปยกบ้านยกทรัพย์สินให้นายทำไม ฉันอาจจะเมาไม่รู้เรื่องก็ได้อ่ะ
คุณจะเมาหรือไม่เมาเนี่ยผมไม่รู้กันนะครับ แต่ที่ผมรู้คือทรัพย์สินรวมถึงบ้านเนี่ยตกเป็นของผมแล้ว และผมขอเชิญคุณออกจากบ้านของผมได้แล้วนะครับ คุณผู้หญิง
ไม่อ่ะฉันไม่ออก นายจะมาไล่ฉันออกจากบ้านฉันเนี่ยนะ
คุณจะออกไปดีๆ หรือให้ผมโทรเรียกตำรวจมาจัดการคุณดีล่ะครับ ผมว่าคุณอาจจะเสียหายได้มากกว่านี้อีกนะ คุณผู้หญิง จะออกไปไหมครับ แม่สงสัยคงไม่อยากออก
เออ
เอ๊ะ
โอ๊ย ไม่เห็นมีอะไรเลย พี่เพชร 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 โหพี่เพชรจริงๆด้วย
แพม
แต่งตัวดูดีแบบนี้พี่ต้องรวยมากแน่ๆเลย
ไม่เจอนานเลยนะ พี่ขอตัวก่อน
เดี๋ยวสิพี่เพชร แหม เราก็เป็นคนคุ้นเคยกันน่ะ อีกอย่าง ฉันก็รู้แล้วนะว่าพี่คือคนที่ดีที่สุดสำหรับฉันน่ะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ขอโทษนะ พี่คงกลับไปเริ่มต้นใหม่กับแปมไม่ได้หรอก นี่ดาว ภรรยาของพี่เอง เราเพิ่งไปจดทะเบียนสมรสกัน ที่อำเภอเมื่อกี้นี่เอง
อะไรนะ จดทะเบียนสมรส พี่อยู่กับฉันมาตั้งกี่ปีอะพี่ไม่เคยจดทะเบียนกับฉันเลยอะ อีนี่มันมีดีกว่าฉันตรงไหนอะทำไมพี่ถึงไปจดทะเบียนกับมันน่ะ
เยอะเลยละแปม ถ้าให้พูดวันนี้ทั้งวันนะ ก็คงไม่หมด อีกอย่าง แปมเป็นคนบอกพี่เองไม่ใช่เหรอ ว่าพี่อย่าไปยุ่งกับแปม พี่ขอตัวนะ
เออเออไม่พี่เพชรคือวันนั้นฉันแค่พูดเล่นน่ะพี่อย่าถือสาฉันเลยนะ พี่ไปหย่ากับมันเรามาเริ่มต้นใหม่กับฉันนะ นะพี่เพชร
แปมพูดอะไรของแปมอ่ะพี่ขอตัวนะ ได้
พี่เพชร เอาเอาเอามานี่
เอ้ย เอ้ยดาว นี่แปม
โอ๊ย โอ๊ย
หยุดบ้าได้แล้วแปม ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะแปมโลภของแปมเองไม่ใช่เหรอ แปมจำไว้นะไม่มีใครทำร้ายแปมได้นอกจากตัวแปมเอง
พี่เพชร พี่เพชร